สบายดี วันนี้เป็นวันที่ 11 เดือนตุลาปี 2021 วันนี้เป็นวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 Aujourd'hui, c'est le 11 octobre 2021. Ici c'est Bang Saen, ville de Bang Saen. Today it's 11 October 2021. Here is City of Bang Saen. พ่อแม่พี่น้อง ชาวลาว ชาวต่างประเทศเนาะ ที่อาศัยอยู่ สปป.ลาว ก็คืออยู่ต่างประเทศทั่วโลกเนาะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข่าวสาร เกี่ยวกับการระบาดโควิด-19 อยู่แต่ละບ່ອນเนาะ เอา อันนี้อยู่ซ้ายมือนี่เป็นตลาดหนองมนเนาะ ซ้ายมือเป็นตลาดหนองมนนี่นะ ตลาดหนองมนนี่มันเป็นตลาดเก่าแก่มาแต่ใด เมื่อก่อนนี่ก็คนมาซื้ออยู่หลาย มีข้าวหลามบ่ อิหยัง เขาเรียกว่าข้าวหลามหนองมนวะ สุดท้ายเดี๋ยวนี้แพงหลาย บางคนก็สิคิดว่าบ่แพงนะครับ เจ้าก็คิดว่าแพง ก็เลยว่าบ่ซื้ออีกแล้ว <laughs> ข้าวหลามตลาดหนองมนนี่นะ พุ่นไปซื้อทุก บ่แม่นแต่ข้าวหลามเด้ ทุกอย่าง อาหารแห้งเนาะ อาหารทะเลแห้งทุกอย่างมีเบิด นั่นน่ะ เรื่องราวมันนะ แพงแล้วก็เลยบ่ซื้อ ไปซื้ออยู่ศรีราชาบาด ศรีราชาก็มีทุกอย่างคือกัน ศรีราชามีฮอดอันทะเลสดเด้ บ่เพียงแต่แห้งเด้ นี่ยาวไปเด้ มันเป็นห้องแถวเนาะ ที่ตลาดหนองมนอยู่ทางในพุ้นทางหลังพุ้น แต่ว่าเขาก็เลยมาขายอยู่นอกเพื่อว่าคนมาจอดรถจอดลาง่าย คันเข้าไปในพุ้นมันแออัดเนาะ ก็เป็นตามเลาะไปตามห้องแถวหั่นแหล้ว ข้าวหลามหนองมน เข้าไปในมันมีบ้านเขาเจ้าเฮ็ดข้าวหลามก็มีเด้ ยังผู้ยังเฮ็ดอยู่ก็มี คันว่าเฮาอยู่หลายๆวันเขาเจ้าสิเข้าไปถ่ายทำ เขาเจ้าเคยเห็นอยู่นำ YouTube พุ่น แต่ว่าบ่ฮู้บ่อนมันอยู่บ่อนใดกันแน่ นี่เลี้ยวซ้ายไปนี่แม่นเฮาสิไปหาดทรายบางแสน เพราะว่าตัวนี้เป็นทางใหญ่เข้าไป ส่วนหลายเขาจะบ่อยากเข้ามา เข้าไปทางน้อยๆ บางเทื่อนี่ก็เข้ามาทางใหญ่ เพราะว่าทางใหญ่บางเทื่อมันก็มีรถติดหลายเด้ มันจะมีมหาวิทยาลัยบูรพาอยู่นี่นะ มหาวิทยาลัยบูรพาส่วนอันน่ะก็มีหลายๆวิชาแขนงนะ ส่วนหลายก็คนต่างประเทศ คนเวียดนอกเวียดนามมักมาเรียนอยู่นี่ เรื่องภาษาเด้ เรียนภาษา อาจจะ เรียนการท่องเที่ยวหั้นนะ ไกด์ท่องเที่ยว ไกด์แปลภาษา แม่นมาเรียนอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นอันน่ะ สถาบันหรือว่าแผนกที่ว่าคนได้ภาษาหลายนะ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย เวียดนามต้องได้เรียนเด้ เรียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แต่คนก็เรียนแต่ภาษาไทยเวียดนาม คนลาวนี่บ่เรียนแล้วภาษาไทย เรียนเรื่องการท่องเที่ยว เป็นไกด์นำพาท่องเที่ยวบ่ หรือว่าเรียนการบริหารธุรกิจบ่ อิหยังนี่นะ เรียนอยู่บูรพานี่ละเบิดนะ มหาวิทยาลัยใหญ่อันหนึ่งอยู่ในภาคตะเวนออกเนาะ เรียนอยู่นี่มันยังดีกว่าไปเรียนอยู่ในกรุงเทพ กรุงเทพมันแออัด เรียนอยู่นี่มันก็สบาย ใกล้ทะลอกทะเลมันก็ได้ไปเที่ยวไปลินได้ มาถึงนะ มหาวิทยาลัยมันก็ใหญ่สมควรหั้นน่ะ ถือว่าระดับเทียบเท่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพ เทียบเท่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เทียบเท่ามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์พู้นแหล้ว แต่ว่ามันอยู่แถวตะเวนออกซื่ออยู่ เขาบัวลพาหั่นน่ะเขาจึงค่อยว่าบัวลพา พาคือกับตะเวนออกนั่นแหละ แหลมทองเป็นห้างเนาะห้างแหลมทองเฮ็ดมาแต่ใดแล้ว เขาเจ้ามา 40-50 ปีแล้วอัน ห้างแหลมทอง คือเขาก็เฮ็ดห้องรับพวกนักเรียนนักศึกษานี่แหละ ซ้ายมือนี่แหละแม่นว่า มหาวิทยาลัยบูรพา บูรพา University เบิด มหาวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ แผนกเขาจะว่าเป็นแผนกเขาจะเป็นคณะเขาเอิ้น พาณิชยศาสตร์คณะพาณิชย์ก็เรื่องการค้าการขายธุรกิจนั่นแหละ พาณิชย์นี่ที่เขาเว้าพาณิชย์เนาะเดี๋ยวนี้เขาก็บ่เว้าพาณิชย์เขาเว้าธุรกิจโลด มหาวิทยาลัยบูรพา แล้วข้าพเจ้าสิพาไปเบิ่งบ่อนหนึ่งที่ว่ามันเป็น เขาเอิ้นเป็นไอดอลญี่ปุ่น เขาจำลองร้านอาหารญี่ปุ่นแบบน้อยๆ แต่ว่าคนไทยมันหาก็เปิดใหม่ คนไทยนี่รู้สึกว่าไป แออัดเนาะชาวหนุ่มหั้นน่ะ เขาเจ้าก็กลายมาส่องเทื่อว่าเป็นหยังคนมันหลายแท้หลายแท้แม่น ร้านกินร้านอาหารขายแฮปนี่ข้างๆนี่มหาลัยบูรพา นี่เห็นบ่ แล้วก็ขยายออกติ๊กๆเห็นไหม นี่เห็นบ่ อันนี้เข้าไปนี่ สถานนั่นน่ะแม่น สัตว์ทะเลต่างๆพาแอนดิวมาเทื่อหนึ่งเนาะมาเลาะเบิ่ง ทะเลอยู่ในแอ่งน้ำแอ่งหยังนั่นแหละใต้ดอกใต้ดิน พาแอนดิวมาเบิ่งเทื่อหนึ่ง โอ้บักคักๆนะ เข้าชมฟรีอีก <laughs> บ่ได้เสียเงิน คนไทยดิ ตัวว่าเขาเป็นคนไทยเขาเบิ่งกันหน้าตาคือคนไทย เขาก็เลยว่า ก็เลยว่าให้ไปเข้า ดิวก็ได้เห็นได้ถ่ายรูปถ่ายฮอย สิพาไปเบิ่ง ฮ้านไอดอล ญี่ปุ่น เขาเรียกว่าจำลอง ฮ้านอาหารจำลอง ของญี่ปุ่นก็ว่าแม่นแหละ ค่อยขี่ไปสิแหละ เพื่อว่า นี่มาฮอดอัน ชายหาด บางแสนแล้วเนาะ มาฮอดชายหาดบางแสนแล้ว นี่แหละ เฮาจุดนัดพบ ชายหาดบางแสนอยู่แถวนี้ ผู้ใดลงผู้ใดหยังแล้วมา ยืนท่ากันอยู่นี่ มันซอกกันง่าย คันยืนอยู่นี่นะ เรื่องราว มื้อนี้วันจันทร์นี่ วันจันทร์ก็ยังคนหลายอยู่ เห็นบ่ อันขวามือเห็นบ่ รถยังติดเรียงกันสองแถว ก็ถือว่า ท่องเที่ยวก็ถือว่า กลับคืนฟื้นตัวคืนมาแล้วเด้ ที่ว่า ถือว่าคนเฮานะมัน เกือบ 2 ปีเนาะ มันบ่ได้มาเที่ยว เนาะ หั่นน่ะ บ่ชนและวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย มีเทื่อเดียวตอนนั้นน่ะ สงกรานต์หั้นคนหลาย วันนี้มากันหลายบ่ มื้อธรรมดาก็ถือว่าส่ำนี้ ประมาณ 50% 40-50% แต่ว่ามื้ออันนั้นวันเสาร์อาทิตย์นี่ 70-80% เนาะ นี่ เห็นบ่ เพราะว่าอากาศมันดีเด้ อากาศนี่ฟอง มื้อนี้ฟองก็บ่แฮง มาสุดแล้วนี่ มาสุดมื้อ วันเสาร์ก็ยังว่าแฮงสมควร เห็นบ่ คนก็ถือว่า หลายสมควรหั้นนะ นี่บ่ ฟื้นตัวคืนมาแล้วเนาะ หาดบางแสนฟื้นตัวมาแล้ว คือบ่ คนเต็มอยู่คือเก่า วันจันทร์เด้อ คันวันคานวันหยังนี่ก็อาจสิน้อยลง แต่วันจันทร์นี่ คนส่วนหลายเทื่อเขาเจ้าก็บ่ พักเด้หั้นนะ พัก วันจันทร์ก็พักหั้นนะ เอาสิพาเลาะไปเบิ่งอัน ห้าน ขายอาจจะว่า สไตล์ญี่ปุ่นแบบง่ายๆแบบบ่ได้ลงทุนหลายนะแบบคน เด็กน้อยนี่นะเด็กน้อย วัยหนุ่มนี่เขาเจ้าล่ะแต่ก่อนก็ อาจสิอธิบายเนาะเขาเจ้าก็บ่ฟังข่าวคือกัน เลาหั้นขายอันแคปญี่ปุ่นอยู่ตาม รถเข็นเนาะ ตามรถเข็น วันนี้มาช่วงโควิดนี่ รถเข็นสิไปขายใส่ก็บ่มีผู้ซื้อ เด้ บ่จักสิเฮ็ดหยังแล้วว่างงานน่ะ ที่ก็ยังว่าขายแคปญี่ปุ่นอยู่ตามรถเข็นเลาะไปขายน้ำนี่แหละน้ำ ชายหาดนี่แหละ บ่จักสิเฮ็ดก็เลยมา ที่มันเช่าบ่หรือว่าดินตัวเองมันยัง คนท้องถิ่นอยู่กับนี่หั่นน่ะ อันคิดแนวคิดหยังบุ คือสิมักอันแบบสไตล์ญี่ปุ่นหั่นน่ะ ถึงค่อยมาปลุกแบบลงทุนน้อยๆเฮ็ด แต่ว่าหากเฮ็ดเป็นลักษณะญี่ปุ่น อันที่ว่าเฮือนญี่ปุ่นมันต่ำๆเด้ มันบ่เฮ็ดสูงเด้เพราะบ้านเขาแผ่นดินไหว เฮือนไม้เฮือนหยังนี่นะแต่ว่าเฮ็ดแบบญี่ปุ่น ประตอกประตูกับสไลด์แบบญี่ปุ่นไม้ นั่นไม้นี่ไม้แก๊สเอาไม้แก๊สไม้หีบ อันนั้นน่ะเครื่องมา เฮ็ดเนาะก็แต่ว่าเฮ็ดเป็นสไตล์ลวดลายญี่ปุ่นซื่อๆแล้วพาพระเจ้ามาสองเทื่อสามเทื่อก็ เห็น หนุ่มสาวหั่นน่ะ คนไทยนี่แหละ เต็มบ่คิดว่ามันหยังนักท่องเที่ยวบ่ มาเทื่อละก่อนก็เทื่อแล้วก็เห็นเทื่อนี้ก็ จึงค่อยมาเห็นข่าวเขาเจ้าออกข่าวว่า ไอดอลญี่ปุ่น จักหน่อยก็สิมีฮอดอันไอดอลญี่ปุ่นแท้ๆพุ่นละมาคนญี่ปุ่นพุ่นละมา ดาราญี่ปุ่นละมา แต่มันดังแล้วนะเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มดังเด้ เนาะ สิบ่ลงเด้อมีแต่สิขี่รถกายไปคอยว่าฮู้จุดมันละเด้นะ คนรถหลายนี่ขนาดวันจันทร์นี่นะเต็มอยู่นะ จักสิว่าเนี่ย ดีแต่ว่ารถมันช้าเฮาก็บ่ได้ไปช้า บ่ฟ้าวบ่ฟัง ที่จริงอาบน้ำก็พอได้มันก็ฟอง รถก็มีลมอยู่ฟองก็พอมีอยู่หั่นน่ะ นี่ ญี่ปุ่น บ่แม่น อันร้านอาหารขายบ่แม่นอาหารดอกขายแบบธรรมดาธรรมดานี่นะ คืออาหารญี่ปุ่นนั่นแหละมีแบบคือของหลิ้นเด็กน้อยว่าซั่นเนาะไป บ่อยากเว้าหลาย ญี่ปุ่นมันกินในแนวของหลิ้นนี่นั่นล่ะ ฮ้าน เรื่องราวมันหั่นน่ะ ซอกก่อนแม่แล้ว นี่บางแสนบีช อันนี้สวนสาธารณะนี่เขาเฮ็ดใหม่นี่นะ นี่เด้เขาเฮ็ดใหม่อยู่เบื้องขวาเฮ็ดใหม่หาก็แล้ววัง นี่นะวังนั่นน่ะก่อน วังอันสงกรานต์นี่นะเดือน เมษาพฤษภานี่นะหั่นนะ โอ้ยมันกายแล้ววะ <laughs> ก็สิมาให้กาย ค่อยๆไป บ่นี่จะบ่มีตู้บ่มีคันห่มบ่มีหยังเด้แม่นสาธารณะไว้ให้ ทุกคนมานั่งกินข้าวกินน้ำก็ได้นี่มีตั่งมีหยัง หั้นเพียงแต่ว่าบ่มีอันนั้นน่ะห่มซื่อๆเรื่องราว สิบ่กายดอก พอต่างแต่ละคนก็พยายามเฮ็ดเป็นเขาเรียกว่าสไตล์ไผสไตล์ลาวเพื่อดึงดูดเอาลูกค้าหั้นเด้ ซ้ายมือนี่ก็ถือว่าเป็นเรือนเก่าเรือนแก่ไป แต่ว่าบัดโตของญี่ปุ่นหั้นนะ สไตล์ญี่ปุ่นคนเต็มแน่นตลอดหั้นนะเขาเจ้าสองเทื่อมาเขาเจ้า ก็สังเกตวะหยังมาคนหลายแท้ ว่าซั่นออกไป มีแต่หนุ่มพระเจ้ามาทัวร์บ่คนญี่ปุ่นมาทัวร์บ่คิดในใจ มาเทื่อที่สองก็เห็นอีกแบบเดียวกันอีกหั้นน่ะ ที่ข้อยว่าบัดนี้มาเห็นข่าวเขาออกมื้อเช้านี้นะข่าวมื้อเช้านี้ อัน ข่าวของ PBS บ่อย่างนี้แหละ นี่แหละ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  สงสัยตัวนี้นี่แหละ บ่แม่น ตัวต่อไป ยังอีก ยังอีก ພຸ້ນແຫຼະ นี่แหละ นี่แหละ บัฟฮาวนี่แหละ ได้เห็นบ่หั่น เห็นบ่หั่น บ่แม่นของข้อยเด้ เด้อ นี่ เห็นบ่ บัฟฮาวนี่แหละ เพื่อชีวิตติดหาดนี่แหละ บ้านควยบางแสนนี่แหละ เห็นบ่ มีแต่วัยหนุ่มเด้ <laughs> ข้าเจ้าเบิ่งข่าวมื้อเช้านี่ ที่ข้อยว่า เอ้า นี่เห็นบ่ นี่เข้าคิวกันพุ้นเด้ ก็มีแต่วัยหนุ่มดอก หั่นน่ะ ให้เบิ่งซื่อๆ เด้ นี่นะ นี่ บาดนั้นสิลองซอกบ่อนจอดรถ แล้วก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่อีก สิมาถ่ายอยู่ข้างนอกค่อยเห็นคัก เอา นี่แล้ว 50 บาท <laughs> บ่เสียเงินแล้วบ่เสีย หาวิธีจอดแบบบ่ได้เสีย ก็เบิ่งใหม่เนาะ อ้าว เบิ่ง กลับคืนเบิ่งเนาะ บัฟ บัฟ นี่ เบิ่งเอาเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ ข้าพเจ้าก็หาก็ได้เบิ่งข่าวมื้อเช้า ที่ข้อยว่า ตะกี้สงสัยว่าแม่นทัวร์ ทัวร์ บ่แม่น แม่นมาเลียนคิวซื้ออาหารญี่ปุ่น นี่นะ แบบสไตล์ญี่ปุ่น แบบน้อยๆ เขาเฮ็ดน้อยๆ ต่ำๆ แม่นบ่ คือกับอยู่ญี่ปุ่นแท้ๆ แล้วนี่นะ โอ้ ที่แล้ว เห็นบ่ เทคเอาเวย์ หยังเห็นบ่ เลียนคิว ผู้ถ่าย เพราะว่ามันเริ่มฮิตขึ้นมา มันดังนี่ น้อยๆ แคมทางอีก นั่นน่ะ นั่น แคมทางน้อยๆ หั่นสิเว้าหั่นน่ะ เรื่องราวมันน่ะ ไป ซอกจอดอยู่อ่าวไกลๆ ข้างๆของเซเว่นอีเลฟเว่นซื่อนะ สิเว้าหั่น ฮ้านเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วมันมีเนื้อที่น้อยเดียวหนึ่ง เราเฮ็ด บ่ได้ลงทุนหลาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั่น ขายหั่นกำไรหั่น เก็บนำบ่ทัน อันข่าวเขาเว้าดอก เขา <laughs> ข่าวมื้อเช้า กำไรนี่เก็บนำบ่ทันว่าซั่น จักสิแม่นหรือบ่แม่น บ่ฮู้จัก คนก็เต็มอยู่คือเก่าเด้ สิเว้า เด้อ สิพาเลาะไปนี่ บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟั่ง ซอกบ่อนจอดแบบบ่ได้เสียเงิน กินข้าวก็บ่กิน เมือกินบ้าน <laughs> ย้านติดโควิด สิออกไปก็บ่กล้าออก สำหรับอันนั้น YouTube เนาะ ก็สิได้ขอยุติเท่านี้เนาะ มัน ขออวยภัยให้พร ให้พ่อแม่พี่น้อง จงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแฮง นี่นะ เอาลบไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็สิเลี้ยวขวาไปซอกบ่อนจอดรถ นี่ จอดผมเสียเงินมา ผมนี่สิพาย่างไป YouTube เฟซบุ๊กเด้อ สิลงไปถ่ายรูปอันอาหารญี่ปุ่นแหน่จักบาด